เจน้ำการค้ารับเติมเกม eFootball ปลอดภัย เติมไว แถมยังถูกกว่าเติมเอง เยอะ เพจแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ รีวิวค่าพลังซอนมาพร้อมกับสิ่งอย่าง Blitz Curler นะถ้าว่าตันรวม booster แล้วนะครับที่ หนึ่งร้อยสาม แต่ว่าเราฝังน้ำตาล หนึ่งร้อยสี่ ได้นะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของการทำเกมรุก speed ต้น balance นะความเร็ว kicking power แล้วก็การจบสกอร์ปั่นโค้งนะเรื่องมอฮอมันก็ดีนะจ่ายบอลโอ้โหสำหรับกองหน้าคนนึงผมว่าจ่ายดีมากนะแล้วก็อากาศยานผมว่าก็ดีนะเสียดายนะถ้าปรับพวก header ความแข็งแกร่งแต่ระดับ แปดสิบ หรือ header เจ็ดสิบ ได้เนี่ยจะสวยกว่าเยอะจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าโนหนึ่ง Blitz Curler ให้ดูนะจริงๆแล้วค่าพลังเนี่ยโอ้โหพอๆกันเลยนะเออร่างใหม่จ่ายบอลดีกว่านะแล้วก็มีพวกอากาศยานกับ speed ต้นที่ดีกว่าชัดพอสมควรนะส่วนค่าพลังที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นร่างเก่านะที่ดีกว่าโดยเฉพาะการยิงปั่นโค้งๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยสู้ร่างเก่าไม่ได้นะเพราะว่าคมกว่าและปั่นโค้งยิงแรงเนี่ยมากกว่าเยอะนะก็ถ้าเกิดให้ผมเลือกใช้นะผมเลือกร่างเก่านะเพราะว่าร่างเก่าดูสุดแล้วก็ตึงกว่าเปรียบเทียบกับเอ็มบัปเป้นะตัว Showtime หน้าเป้าที่มี Blitz Curler เหมือนกันเป๊ะๆนะครับก็เอ็มบัปเป้ทำเกมรุกดีกว่าเลี้ยงบอลคอมบอลดีกว่านะแต่ว่าซอนเนี่ยหูจ่ายบอลดีกว่านะจบสกอร์ปั่นโค้งนะเออจบสกอร์นะไม่ใช่ปั่นโค้งจบสกอร์นะเอ็มบัปเป้คมกว่านะครับแล้วก็สภาพร่างกายเออซอนอากาศยานดีกว่าส่วนพวกความเร็วเนี่ยก็แพ้เป้นะผมว่านี่ชัดอยู่นะเพราะ overall มันต่างกันพอสมควรนะสองแต้มเลยเนาะก็เอ็มบัปเป้ยังไงก็ดีกว่าแน่นอน ในส่วนของวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของตีซอนนะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตันร้อยสี่เนาะถ้าอยากตันร้อยสี่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราต้องใช้กับเอ่อโค้ดสอง booster นะอันนี้ผมจะกดเอ่ออินซากิคาไว้ก่อนแล้วกันนะถ้าเลือกอินซากิเนี่ยมี booster หลายอันนะก็จะมีอากาศยานเนี่ย booster อากาศยานก็ได้นะหรือถ้าจะเป็น boost หน้าเป้าแบบธรรมชาติเลยพูด shooting striker เนี่ยพวกนี้ก็ร้อยสี่เหมือนกันนะครับแล้วก็ค่าพลังแฝงที่ปีกจะ drop ลงไปนิดนึงนะจะอยู่ที่ประมาณร้อยสามในส่วนของเวในการปรับค่าพลังเนี่ยผมจะลดไอ้ passing หนึ่งแต้มเนี่ยออกไปนะเพราะว่าไม่น่าได้ใช้นะครับแล้วก็ low body ผมจะลดด้วย แล้วก็เอาแต้มที่เหลือไปเพิ่มนี่การยิงดีกว่านะทำให้การจบสกอร์เนี่ยมันคมขึ้นนะเพราะว่าเล่นหน้าเป้าเนี่ยมันน่าจะต้องคมๆหน่อยนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะปรับอากาศยานเหมือนผมนะอันนี้ก็ปรับได้นะครับสามารถลด shooting เนี่ยลงไปแต้มหนึ่งนะครับแล้วก็ลดในส่วนของ dexterity ลงไปสองแต้มแล้วกันนะครับจะไปเพิ่มอากาศยานแบบนี้ฟึบฟึบฟึบจะเหลือเส้นหนึ่งแต้มนะเพิ่มการจ่ายบอลด้วย แบบเนี้ยถ้าอัพแบบนี้นะอากาศยานจะดีขึ้นนะจะเห็นไหมความแข็งแกร่งแต่หลัก แปดสิบสองนะแล้วก็ลูกโหม่งนะเจ็ดสิบถ้าเกิดเล่นหน้าเป้าแบบครบๆหน่อยอ่ะเลียดได้หม่งได้ผมว่าเวเนี่ยค่อนข้างสวยนะสวยกว่าเวแรกนะครับก็สำหรับตีซอนนะครับถามว่าร่างนี้ดูโหดไหมก็โห overall ร้อยสี่นะก็ถือว่าเป็น Showtime เอเชียที่สูงมากๆนะเป็นนักเตะเอเชียที่น่าจะค่าพลังสูงที่สุดแล้วมั้งเท่าที่เคยออกมานะไม่แน่ใจว่ามีใครที่มากกว่าซอนไหมไม่น่ามีนะก็ร้อยสี่น่าจะที่สุดแล้วของนักเตะเอเชียนะครับและร่างนี้เพิ่งคว้าแชมป์ด้วยโอ้โหน่าเก็บจัดๆนะครับก็แต่ถ้าเกิดเทียบกับร่างเก่านะใครที่เล่นสายปีก Blitz Curler นะผมแนะนำเลยว่าใช้ร่างเก่าไป แต่ว่าร่างเนี้ยมันเป็นสไตล์แบบหน้าเป้านะอาจจะไม่ได้แบบเน้นบิดมากนะถึงแม้ว่าจะมี skill อย่างบิดมา แต่ว่าถ้าเกิดเล่นหน้าเป้าอ่ะ Blitz Curler เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่าผมใช้เป้อยู่ บอกเลยว่าหน้าเป้าที่ถ้าเกิดเป้นะเล่นหน้าเป้าอ่ะแทบไม่ได้บิดนะซอนร่างนี้ก็น่าจะคล้ายกันนะถ้าจะจะบิดหน่อยนะผมว่าก็คงจะต้องโยกไปเล่นปีกนะครับ